สวัสดีครับท่านสมาชิกที่เคารพรักทุกๆท่าน วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันเช่นเคย ซึ่งผมไปได้ข้อมูลดีๆมาเลยอยากจะมาแชร์เรื่องราวให้กับเหล่านักสะสมได้รู้กัน ซึ่งเหรียญที่อยู่ในคลิปที่จะนำมาพูดคุยกันอยู่นี้ เป็นเหรียญหมุนเวียน 5 บาทรุ่นใหม่ล่าสุด เป็นเหรียญหมุนเวียนชนิดราคา 5 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 10พอดีผมได้ไปเจอเหรียญจากในกลุ่มมา เลยขออนุญาตนำภาพ เพื่อมาเป็นการศึกษาสำหรับนักสะสมที่กำลังเริ่มสะสม หรือนักสะสมเก่าที่อาจจะยังไม่ทราบ เป็นเหรียญหมุนเวียนที่ถือว่าเป็นแบบที่แปลกไม่ค่อยจะพบเจอกันสักเท่าไหร่นัก ซึ่งด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นเหมือนกับเหรียญ5 บาทของรัชกาลที่ 10 ทั่วไป แต่ที่แปลกคือด้านหลังของเหรียญเหมือนกับในคลิปนะครับ จะว่างเปล่าไม่มีรูปอะไรทั้งนั้น ซึ่งเหรียญ5 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านหลังนะครับ ทั่วไปแล้วจะมีพระปรมาภิไธยย่อของรัชกาลที่ 10 อยู่ด้านหลัง ซึ่งเหรียญนี้ไม่มี เป็นอะไรที่แปลกมาก หลายท่านอาจจะสงสัยว่ามันเป็นเหรียญที่ทำมาจากฝีมือมนุษย์หรือเปล่า วิธีเช็คไม่ยากครับ ให้ท่านเอาเหรียญ5 บาท ไปชั่งดู ชั่งน้ำหนักดูนะครับ แล้วพอรู้น้ำหนัก เอาเหรียญที่มีการปั๊มเพียงด้านเดียวไปชั่งดู น้ำหนักขาดเกินไม่มากเท่าไหร่ครับ เพราะถ้าเป็นเหรียญที่คนทำขึ้นมา น้ำหนักจะหายไปมาก และจะรู้ทันทีว่าเหรียญนี้ทำมาแน่นอน และอีกอย่าง เหรียญที่ท่านเห็นในคลิปนี้นะครับ เจ้าของเหรียญได้ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยขายให้กับร้านรับซื้อเหรียญเก่าธนบัตรเก่า ถือว่าเป็นร้านดังๆระดับต้นๆของประเทศไทยอีกร้านหนึ่งก็ว่าได้ ซึ่งร้านนี้ที่ตั้งอยู่แถวแถวศรีย่านเขตดุสิต เชื่อไหมครับว่าเหรียญ5 บาทเหรียญที่พี่เขามีเขาขายไปได้ถึง 11,000 บาทถ้วน ถือว่าได้ราคาสูงกันเลยทีเดียว ผมก็ได้แต่ยินดีกับพี่เขา ส่วนตัวคงไม่มีวาสนาได้มาครอบครองแน่นอนครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของวงการนักสะสม ที่ได้เจอเหรียญแปลกอีกหนึ่งเหรียญ ผมก็ได้แต่นำมาเล่าสู่กันฟัง ใครที่ใช้เงินเหรียญไม่ว่าจะเป็น 25 สตางค์ 50 สตางค์ 1 บาท 2 บาท 5 บาท หรือ 10 บาท ก่อนใช้ลองดูกันนิดนึงนะครับ เพื่อฟุกเจอได้เงินใช้เลยนะครับ ยังไงทางรายการต้องขอขอบคุณเจ้าของเหรียญที่ใช้ชื่อ Facebook ว่าวิหกพลัดถิ่น 2 แผ่นดิน ที่ได้อนุญาตให้ทางรายการนำภาพมาใช้เพื่อการศึกษา ขอบคุณมากๆครับ เอาละครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดที่รูประฆังหรือรูปกระดิ่งทุกครั้งที่ลงคลิป จะเตือนไปยังท่าน ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ที่ลงให้ติดตามกัน อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์กันด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ